สวัสดีครับทุกคน ผมบิ๊กส์นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาร่วมกันวิเคราะห์ซีรีส์ Barbie It Takes Two จากเพลงใหม่ของเขากันครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้จะมาวิเคราะห์เนื้อหาของเพลงแต่อย่างใด แต่จะมาวิเคราะห์ฉากต่างๆ ภายใน เอ็ม วี ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ฉากเมื่อกี้ที่เพิ่งเล่นจบไปก็มาจากตอนแรกของซีรีส์ที่มีชื่อว่า It Takes Two นั่นเอง ซึ่งก็เป็นการแสดงของบาร์บี้ทั้งสอง และน้องๆเพื่อนๆ เพื่อให้พ่อแม่ของพวกเธอได้ดูกันครับ เพื่อนๆสามารถไปดูการแสดงเต็มๆบน Netflix ได้เลยนะครับ ซึ่งเพลงที่นำมาแสดงก็คือเพลง After Us นั่นเอง โอเคครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นภาพนิ่งทั้งหมดแล้วนะครับ โดยที่ผมจะขอเลือกมาบางฉากเท่านั้น ส่วนฉากไหนที่ผมไม่ได้หยิบมาวิเคราะห์เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะ โอเค เราไปวิเคราะห์กันทีละภาพเลย ภาพแรกเป็นฉากที่ดูเหมือนว่าบาร์บี้บรุกลินกำลังทำการแสดงบางอย่างให้กับชายคนหนึ่งดูอยู่ แต่ว่ามีบาร์บี้มาริบูยืนอยู่ด้านหลังม่านฉากนั่นเอง ดูจากท่าทางของบรุกลินแล้ว คิดว่าน่าจะมีอะไรแปลกๆระหว่างการแสดงอย่างแน่นอนเลยล่ะครับ ภาพต่อไปจะเป็นฉากที่มีน้องหมาและน้องแมวมากมายวิ่งอยู่ในห้อง ที่ดูเหมือนเป็นห้องแต่งตัว คิดว่าต้องวุ่นวายมากอย่างแน่นอนเลยล่ะครับ เล่นเอาซะบาร์บี้ทั้งสองล้มลงไปกองกับราวตากผ้ากันเลยทีเดียว ภาพต่อไปเป็นฉากที่บาร์บี้ทั้งสองและน้องๆมายืนร้องเพลงร่วมกัน มีทั้งสเตซี่ เชลซี เจล่า และแจ็คส์ ซึ่งเจล่าและแจ็คส์เนี่ยก็จะเป็นตัวละครใหม่เอี่ยมในภาคนี้ โดยที่พวกเขานั้นเป็นลูกบุญธรรมของเคลวินและซิโมน หรือพ่อแม่ของบรุกลินนั่นเอง ซึ่งผมคิดว่าทั้งหกคนไม่ใช่แค่ร้องเพลงเล่นกันอย่างแน่นอน แต่ว่ากำลังบันทึกเพลงอยู่ เพราะดูจากฉากหลังแล้วเหมือนเป็นสตูดิโอเลยล่ะครับ ภาพต่อไป ฉากนี้ก็ไม่มีอะไรให้วิเคราะห์มากนะครับ แต่ผมหยิบมาเพราะว่ามันเป็น Easter Egg นั่นเอง ชุดไอซ์สเก็ตที่มาริบูใส่อยู่นั้น เธอเคยใส่มันแล้วในซีรีส์ Dreamhouse Adventure Go Team Roberts ซีซั่นที่สอง ตอน Chicken Mask Mystery on Ice นั่นเอง ถ้าไม่เชื่อเพื่อนๆลองไปเปิดดูกันได้เลยนะครับ ชุดเดียวกันเด๊ะๆเลย ภาพต่อไปก็ไม่มีอะไรมากเช่นกัน ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับความเป็นมาของครอบครัวโรเบิร์ตของบรุกลินไว้ ซึ่งก็จะมีคุณย่าของเธอโผล่มาในคลิปนั้นด้วย แต่ผมสงสัยว่าเธอยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า และใน เอ็ม วี นี้ครับ เราก็ได้เห็นตัวจริงของคุณย่าวายกันแล้ว ภาพต่อไปเนี่ยฉากนี้พอผมได้เห็นผมก็แอบยิ้มดีใจเลยละครับ เพราะว่ามีผู้หญิงสองคนเดินเข้ามาหาบาร์บี้ทั้งสองเพื่อขอถ่ายรูป ซึ่งก็หมายความว่าบาร์บี้เริ่มมีชื่อเสียงแล้วนั่นเอง ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะเนี่ย อืม ภาพต่อไปฉากนี้จริงๆก็ไม่มีอะไรให้วิเคราะห์กันมากมายนะครับ แต่ว่านกที่เรากำลังเห็นอยู่ในตอนนี้เรียกว่าเทอร์กี้ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเคยโผล่ในรูปบนเว็บ Pop Fun ที่ผมได้นำรูปมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนั่นเอง และผมคิดว่าการมาของเจ้านกตัวนี้ น่าจะทำให้ครอบครัวโรเบิร์ตปั่นป่วนกันอย่างแน่นอนเลยละครับ ภาพต่อไป ฉากนี้ดูเหมือนกับว่าบาร์บี้ทั้งสองคนกำลังอยู่ระหว่างการส่งของบางอย่างโดยใช้สเก็ตบอร์ดเป็นยานพาหนะ คิดว่าพวกเธอไม่น่าจะได้อยู่ในสถานการณ์ที่อาจทำให้หัวกระแทกอย่างรุนแรงอย่างแน่นอนเลยล่ะครับ <laughs> ฮ่าฮ่า ภาพต่อไป ฉากนี้เราจะได้เห็นว่าบาร์บี้ทั้งสองคนมีรูปโปสเตอร์ขนาดใหญ่ติดอยู่บนอาคารณที่แห่งหนึ่ง ซึ่งพวกเธอก็ดูจะรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากกับสิ่งนี้ เรียกได้ว่าความฝันในการทำเพลงของพวกเธอน่าจะกลายเป็นจริงแล้วล่ะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับภาพก่อนหน้านี้ที่มีคนมาขอถ่ายรูปด้วยนั่นเอง สุดยอดไปเลย ภาพต่อไป ฉากนี้บาร์บี้ทั้งสองสวมถุงมือและจับไม้กวาด คิดว่าไม่ได้มาเดินเล่นกันอย่างแน่นอน แต่ว่ากำลังทำความสะอาดอยู่นั่นเอง ซึ่งใน เอ็ม วี นี้เราจะได้เห็นพวกเธอกวาดพื้นที่สวนสาธารณะ และที่สถานีรถไฟ ถ้าใครจำได้เนี่ยในคลิปที่ผมเอารูปจากเว็บ Pop Fun มาทำคลิป ก็จะมีรูปที่บาร์บี้ทั้งสองสวมชุดแบบนี้ ยืนอยู่ที่สวนสาธารณะเช่นกันครับ ภาพสุดท้าย ฉากนี้คือการนั่งล้อมรอบกองไฟของครอบครัวโรเบิร์ตและเพื่อนๆ อย่างที่พวกเราได้ยินกันตลอดว่าภาคนี้เนี่ยจะมีการตั้งแคมป์ในป่า ซึ่งนอกจากรูปภาพและตัวอย่างต่างๆที่พวกเราได้เห็นกันไปแล้ว Mattel ก็ยังได้ผลิตตุ๊กตาซีรีส์ตั้งแคมป์ออกมาอีกด้วย ซึ่งก็วางจำหน่ายก่อนที่ซีรีส์ภาคนี้จะเป็นรูปเป็นร่างให้พวกเราได้ติดตามกันซะอีก ก็จบกันไปแล้วนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกและตื่นเต้นไปกับซีรีส์ภาคนี้นะครับ ที่สำคัญเนี่ยซีรีส์ภาคนี้จะเข้าฉายบน Netflix ของอเมริกาในวันที่ แปด เมษายน หรือว่าวันศุกร์นี้แล้ว อย่าพลาดเด็ดขาดเลย แต่สำหรับ Netflix ของไทยนั้น ยังไม่มีกำหนดการออกมานะครับว่าจะฉายเมื่อไหร่ แต่ถ้าผมรู้เมื่อไหร่จะมาแจ้งเพื่อนๆในทันทีเลยนะครับ ขอขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการดู Barbie It Takes Two กันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบายครับ